คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้ฮะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ถ้าดูแล้วเชื่อผมเถอะว่าจะเพลิดเพลิน
อืม
แล้วก็จะสนใจมากที่จะไปทานอาหารร้านนี้เพราะว่านี่คือ skill ขั้นเทพของแม่ค้าคนนี้ครับ
ข้าว9ถ้วย45 บาท น้ำเล็ก10น้ำอัดลมเล็ก10น้ำอัดลมใหญ่40น้ำแข็ง10ไส้ตังกระเทียม100เดียวปูดอง105ผัดฉ่าทะเล100เดียวขาไก่น้ำแดง50กุ้งหมึก100เดียวหนังเลี้ยง6ไส้หมูพะโล้6ซุปเปอร์7ยำไข่เยี่ยวม้า8น้ำเลี้ยง16แล้วก็ยอดมะระหมูกรอบ80 บาทโอเคมีข้าวมา9น้ำอัดลมน้ำอัดลมใหญ่น้ำแข็ง
เป็นไงฮะ
อุ้ย กลัวกดผิดอ่ะ ผิดไหม
เป็นไหมฮะ ใครไม่เทพคนนี้เทพครับ
เทพมาก
นี่คือระดับเทพ
ไม่ต้องดูเลย
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่โพสต์ใน TikTok ครับ
ค่ะ
เป็นภาพของแม่ค้าร้านข้าวต้มในหอปูดองครับนอกจากที่จะพูดจาไพเราะให้บริการดีแล้วนะครับแต่นี่ฮะ skill ขั้นเทพในการคำนวณค่าอาหารครับ
ไม่มองด้วยนะ
คลิปวิดีโอนี้ความยาว 43 วินาทีครับเริ่มจากแม่ค้าคนนี้สอบถามลูกค้าว่าได้สั่งเมนูอะไรบ้างหลังจากนั้นก็คำนวณเลยครับผ่านเครื่องคิดเลขเครื่องใหญ่ๆนะครับโดยที่ไม่มองจอแม้แต่น้อยครับกดผิดกดถูกหรือเปล่าไม่ได้มองเลยครับ แต่สุดท้ายด้วยความชำนาญครับถึงได้บอกว่าขั้นเทพเพราะว่ามันเป๊ะหมดทุกเมนูฮะ
ค่ะ โอ้
และลีลาก็น่าสนใจคือแกกดไปแกก็พูดเมนูไปเมนูนี้เมนูนี้เมนูนี้แกก็กดไปเท่าไหร่เท่าไหร่ว่ากันไปนะครับสุดท้าย
ค่ะ อืม ค่ะ
สรุปเคาะตัวเลขออกมาอ้าวราคาเท่าไหร่สมมติ 1,000 กดทวนอีกรอบนะ
ค่ะ อ่า
เหมือนเดิมครับ
ว่าได้ไหม
เหมือนเดิมเท่ากันเป๊ะครับลูกค้าคาใจเอาบิลไปกดคำนวณได้อีกรอบด้วยครับจนลูกค้าโตนี้ต้องถ่ายคลิปมาแล้วก็มาโพสต์บอกว่าไปกินกี่รอบก็อึ้ง
ค่ะ อืม
กดได้ยังไงอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อืม
ตาไม่มองคือตาเนี่ยมองเมนูบนโต๊ะ
อืม
แล้วนิ้วก็กดไปปากก็พูดไปครับนี่คือคุณรุ้งนภาอินไหลครับเจ้าของร้านในฮอปปูดองที่จังหวัดนนทบุรีครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยโด่งดังมาแล้วครับเมื่อปี
ค่ะ
61นะฮะเธอคิดค่าอาหารได้เร็วนะครับขนาดที่เครื่องคิดเลขยังแพ้เลยนะฮะ
อืม
นี่แหละครับ
อืม
กลายเป็นว่าในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็ฮือฮาอีกครั้ง
นะฮะ
แบบนี้มันคือความเชี่ยวชาญนะ
เฮ้ย
ค่ะ
เราน่าไปลองกินดูนะเราถ่ายคลิปตัว
อืม
มีท้าทายดิคนนี้
ได้ฮอปปูดอง
อืม
ท้าทาย
หรือว่าจะลองฝึกดีไหมเอาให้ได้แบบนี้ใช่ใกล้บ้านใช่ไหมคะ
มาอยู่แถวนนทบุรีด้วยไงใกล้ๆเรา นะ
<laughs> คุณผู้ชมก็นำคลิปนี้มาฝากกันนะคะ